เบิ่ง
ปูสู้
เอาเอาล็อกบัดนี้ ล็อกไว้โอเค นี่เรียบร้อยอ่ะ นี่มีแต่เพิ่นมาเก็บสีเนาะเพราะว่า สร้างนี่ก็มีหลายคนอยู่แล้วนะ เพิ่นมาเก็บสีเก็บหยังก็ เพิ่นทาสีแล้วก็สิให้เพิ่นติดกระเบื้องเลยทางนี้ก็ได้แบ่งเฮือนน้องเข็มแน่แบ่งมาพี่แน่ ทางเฮือนน้องเข็มก็มีแต่ติดกระเบื้องเพราะว่าสาบก็แล้วเบิดแล้ว
สาบแล้วแล้วก็ทาสีบอก
โดย
ทาสีแล้วก็หลายอย่างเรือนน้องต้นเก่านะ
แม่ กราบทักทายสบายดี
กราบสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนอยู่ทางลาวทางไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาอีกแล้ว
โดยเนาะกราบทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มาหาลูกสาวพี่น้องโอ้ยฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนคืนนี้ก็เบิดคืนพี่น้องตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นี่ โอ้ตกได้ตกดี
ฝนก็ตกคุมื้อแท้
บ่ฮู้คือกันแหล้วมันเป็นธรรมชาติอีหล่ะ
อยู่บ้านพ่อน้องไอเดียบ่ตกบ่
มันพ่อน้องไอเดียอยู่ไสบ้านพ่อจ้ะ หึ
อยู่ประเทศนอก
อยู่ประเทศนอกแกแลถามไปดูฝนตกบ่ทางต่างประเทศว่าซั่นก็ถามไป
ฝนตกบ่พ่ออยู่ต่างประเทศนั้น
อื มเลยนะก็ตกเพิ่นน่ะทางเพิ่นบ่ตกเพิ่นน่ะ ตกแต่ทางเฮาอยู่ทางอัน ประเทศไทยบางบ่อนก็บ่ตกบางบ่อนก็ตก
โดย
อืมอีหล่ะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไป
เพิ่นพักบ่
บ่รู้น้องไอเดียก็
เอ้า คือว่าจั่งซั้น หึ คือว่าจั่งบ่คือว่าบ่รู้ล่ะมื้อใดโรงเรียนบัดนี้
บ่รู้ถ้าโรงเรียนเพิ่นว่าเพิ่นน่ะสิแจกปึ้ม
อืมแจกปึ้ม
โดย
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้กินข้าวกับปลาทู
กับข้าวกับปลาทูแม่นบ่ บ่แม่นปลาข่อบ่
แม่น บ่แม่น
มันเป็นโตไปได้ปลาทู
ปลาทูน่ะมันมีกลางปากแล้วก็ปากมันเป็นแบบซี้
ปลามันเป็นแบบใด <laughs> หึปลาเป็นแบบใดปลาทูน่ะ
ปากมันเป็น
ปากแหลมๆบ่ปลาปลาข่อเด้ปากมันเป็นแนวใด
เด้อ ปลาข้อปากมันสัมพี
ปากมันกลมบ่
เนอะฮะ
เอ้าปลาข่อมันโตมันเป็นแบบใด
โตมันใหญ่โตมา ปลาค่อนะโตมันยาว
<laughs> อืมปลาทูได้โตมันเปได้โตมันกลม
ตัวมันเป๋
อืมปลาคอได้ตัวกลมหรือตัวเป
ตัวยาว
ยาวได้กลมบ่ อืมเว้าไปทุติทุแดน มาหาลูกสาวมื้อนี้พี่น้องแม่บุญว่า สิมาสั่งกระเบื้อง มาปูเฮือนเจ้าบัดนี้แหละ มาแหละ ฝนตกบัดนี้รถโดยสารบ่ออกเนาะ แม่บุญก็เลยเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นแม่บุญสิสั่งกระเบื้องมาให้อีหล่าเด้อ
โดย
อีหล่ามักสีหยัง
กระเบื้อง
อืมนี่อันกะโหลติดเฮือนนี่จะมักสีหยัง
สีเป็นขี้หินนะ ขี้หินนะตัวหนึ่งมันเป็นสีดำแล้วก็ ตัวหนึ่งนะมันเป็นสีดำ
เจ้าเห็นมาแต่ไส
เห็นในโทรศัพท์โม
อืมอ้าวบ่ลายดอกไม้
เอ้า
ลายดอกไม้มักสีหยัง อ้าวบ่สีฟ้าลายดอกไม้สีฟ้าเนาะ
โดย
มันจังบ่เปื้อนเนาะ
โดยสีหยังก็เอา
สีหยังก็เอา
โดย
เจ้าสิดุอยู่บ่คันแม่บุญซื้อกระเบื้องมาให้เด้อขออนุญาตนะพี่น้อง หึเจ้าสิดุปัดเฮือนบ่ หึ
สีสีฟ้าสีฟ้า
ดุอยู่บ่ เอาลายดอกไม้สีฟ้าเนาะ มันจังบ่เปื้อนเนาะล่ะเนาะ
แล้วเราเราอยากได้รอยจากไม้สีขาวนะ
สีขาวสีขาวก็สีฟ้าแล้วเจ้าสีขาวเฮือนเจ้ามันสิเปื้อนเจ้า เอาเป็นลายดอกไม้เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิมาถามเพิ่นเพิ่นมักสีหยังซั่นดอกแต่แม่บุญสิเอาเป็นลายดอกไม้มาให้อีหล่าเด้อ เอาบ่
โดย
เนาะมันจังบ่เปื้อนเนาะเด็กน้อยถ้าคันสิเอาสีขาวเลยนี่อาจสิทำรักษาความสะอาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่บุญสิเอาเป็นลายดอกไม้มาให้น้องเพิ่น มันทำความสะอาดเด้อ อืมมื้อนี้แม่บุญบ่ได้เอามามื้อนี้ บ่มีรถไปเอา คันสั่งเจ้าของร้านเพิ่นก็ย้านค่ำคือมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย อืมมื้อนี้มาบอกไว้มาแจ้งไว้ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
ดีใจแฮง
อืม
สีหยังก็มีเบิดบ่แม่เพิ่น
มีสีขาว
แล้วก็สี
สีลายดอกไม้สีชมพูสีชมพูก็บ่เอามันเปื้อน เจ้ายังน้อยยังรักษาบ่ได้
สีแบบชื่อเพื่อนน้องไอเดียก็มีบ่
บ่มีแล้วกระเบื้องสีแบบสีบ่มีแล้ว
สีคือเสื้อแม่บุญเด้
หึสีหยังอันนี้
สีเหลืองออกสีเหลือง
<laughs> ออกสีเหลืองๆว่าซั่น <laughs> กระเบื้องก็บ่มีแล้วสีแบบนี้ อืม กิน ฝนก็ตกบ่จักหยุดจักหย่อนมื้อนี้กินเบิดแล้วบ่ขนมแม่บุญเอามาให้น่ะ
เบิดแหละ
อืมจักว่าเอาไปให้หมาน้อยกินบ่จ๊ะ
แม่น
หึกินบ่
บ่กินมันมันมีแต่แนมเบิ่งอะเด้
อืม มานะมีแต่คนกินติเอ
น้องอะดิ น้องไอเด้เด้เด้อยากเลยเด้น้องไอเดียว
เออก็ บุญก็บ่ได้เอามามื้อนี้มันเบิดแล้ว
เบิดก็บ่เป็น
แม่บุญเฮ็ดบ่ได้หลาย
เบิดก็บ่เป็นหยังเป็นหวัด
โดย มันบ่ได้หวานนะแม่บุญเฮ็ดนะ แม่บุญเฮ็ดเป็นไส้เค็มคือมื้อนี้ก็มาบอกเพิ่นมาถามน้องไอเดียเพิ่นดีใจแฮงว่าซั่น ฉันสิได้กระเบื้องว่านะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่บุญซื้อมาให้ เนาะ
เลย
มันฝนบ่ตกอีกอย่าแต่ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ไปยากมายากฝนตก นี่ก็แม่บุญว่าสิบ่มาได้ทีแรกน่ะ เป็นหยัง
ปั้นมันเกือบมัน
อืม เดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อนเพื่อน้องไอเดียนี่ไขได้บ่หน้าต่างนี่ปะอีหล่ะ เดี๋ยวพากันไปไขเบิ่งหน้าต่างเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะฝนก็ตกเบิ่ง อ่าติดตะพี่น้องอืมเป็นไง พี่น้องเอ้ยอายฝนพุ่นนะตกโหโอ้ย
ป้าอยู่พุ่นไหนบุญ
เห็นบ่ เห็นบ่โหโหตกมาอีกแล้วพุ่นนะ บ่มียามหยุดเลยพี่น้องเอ้ย อื
หยุดก็บ่ให้หยุด
มเบิ่งสิเข้าไปไขเบิ่งป่องเอี่ยมก่อน สีนี่ก็รอสร้างมีหยังก็พร้อมเพียงเพียงเบิดแหละพี่น้องเอ้ยรอแต่สร้างนั่นแหละเนาะ ไป ไขเบิ่งประตูก่อนเบิ่งดูอีหล่ะลองไขเบิ่งดู เบิ่งดูไขง่ายอยู่บ่เฮือนเจ้านี่ อ่าเบิ่งดูอ่ะไข ลงดู เอาอ่าเบิ่งบัดนี้
ไอ้ไอ้น้อยได้หมัด
เออนี่เด้อืมเพราะว่าคันฝนตกมันก็เสียอันนั้นเด้ อ่าเรียบร้อยอ่ะลองลองเบิ่งดูอีหล่ะ อืมเบิ่งเบิ่งเอาไม้มาให้แม่บุญก่อนมันสิหลุดเจ้าเฮ็ดประตูเนาะ อืม
มันบ่มีแห้งขึ้น
เอ้าบ่มีแห้งแห้งกว่าใส่เบิดนี่เด้ เรียบร้อย อืม เออเออตัวนี้อยากแน่นเบิ่ง
มันเป็นหยังวะ
มึงด้วยล่ะ เบิ่งเบิ่งยับเด้อมือนะ นี่อ่ะเรียบร้อยไปไปลองมึงตัวนี้บัดนี้
แบบนี้
อืม อืม ลองมึงเด้อ
ใคร
อ่าเบิ่งเบิ่ง หนึ่งสอง อ๋อตัวนี้ว่าท่านได้เอาออกเบิ่ง
นะ
นี่อ่ะลองซุกเอาบัดนี้ หนึ่งสอง
ยังกันนะ
เอาลงแล้ว เออเบิ่ง นี
เอ่อเก่งเก่งเก่ง
เนี่ยเอาลองบัดนี้ดีๆ เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทางเทิงท่านได้เอาออกลองเปิดเบิ่งก่อน อืมเรียบร้อยเย้
เก่งเก่งเก่ง
เอา
เก่งเดี๋ยว
ในห้องล็อกบ่นี่
เดี๋ยวห้องน้องไปเดี๋ยวหลอกแรง
ลูกกับแจอยู่น้ำไผซะ
ลูกกระเจน้ำไอเล่
อืมเครื่องของเพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นล็อกไว้พี่น้องเนาะ ฝนนี่บ่ได้รั่วติอีหล่ะ
บอก
อันนี้ฝนเพิ่นสาดเข้ามาพี่น้องก็บ่เป็นหยังบัดเพิ่นติดกระเบื้องเฮาก็
คนสัตว์มาว่ามันจุ่ม
ให้เพิ่นเฮ็ด ฝนตกแต่เมื่อนั่นละอีหล่ะอืมฝนมันบ่ตกก็เปิดเปิดหน้าต่างไว้ก็ได้เพราะว่า
ถ้าน้องเพื่อนน้องเห็นแล้วฝนตกก็อัดไว้ไหม
ให้ อืมระวังมันหนีบมือเด้อปิดเข้าอีหล่ะปิดเข้ามีพร้อมครบทุกอย่างเฮือนน้องไอเดียพี่น้องรอแต่สร้างเท่านั้นเนาะทางสาวบุญก็คุยกับอยากให้สร้างเพิ่นมาเก็บอยากให้แล้วเป็นบางเพื่อนน้องไอเดียนี่สาวบุญก็อยากให้แล้วให้ให้เพิ่นมาเก็บสีให้เนาะถ้าว่าเพิ่นมามื้อใดก็สิให้เพิ่นมาเก็บให้ไว้ว่าทาสีด้านในแล้วก็สิให้เพิ่นติดกระเบื้องเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนน้องไอเดียนี่มันก็บ่ได้ใหญ่ติดนี่ก็อาจสิบ่โดนนะอัดดีๆล่ะ
อัดบ่เข้า
หืมบ่เข้าบ่ลูกเบิ่ง
บ่สู้
เอาเอาล็อกบัดนี้ล็อกไว้โอเคนี่เรียบร้อยอ่ะนี่มีแต่เพิ่นมาเก็บสีเนาะเพราะว่าสร้างนี่ก็มีหลายคนอยู่แล้วนะเพิ่นมาเก็บสีเก็บหยังก็เพิ่นทาสีแล้วก็สิให้เพิ่นติดกระเบื้องเลยทางนี้ก็ได้แบ่งเฮือนน้องเข็มแน่แบ่งมาพี่แน่ทางเฮือนน้องเข็มก็มีแต่ติดกระเบื้องเพราะว่าสาบก็แล้วเบิดแล้ว
สาบแล้วแล้วก็ทาสีบอก
โดย
ทาสีแล้วก็หลายอย่างเลยน้องต้นเก่านะ
แม่นเฮือนน้องต้นข้าวก็ยังทาสีก็ติดกระเบื้องคือเฮือนเจ้านี่แหละ
เอ๊ะ
อืมบ่ได้ปูนบ่ได้เปียกว่าอีหล่านี่
เราไม่ได้เปียก
หึ หึเพิ่นบ่ได้ตกเบิ่งดูแม่บุญเบิ่งก่อน
ปวดเบิ่งก่อน
อืมเบิ่งเด้อเจ้าต้องเบิ่งเด้ออีหล่าเด้ออืมเจ้าต้องมันเบิ่งอืมอ่ะปอกไว้ลูกปอกไว้
มีแต่มุด มีแต่มุดนั่นแหละ
อื มโดยอ๋อให้ปอกดีๆลูกปอกดีๆอืมมีพร้อมครบเบิดพี่น้องเลยมีแต่สร้างบ่ครบสร้างยังบ่พร้อมเท่านั้นทุกอย่างเตรียมพร้อมทุกแนวสร้างงานหลายเนาะอยู่ไสก็อยากเฮ็ด <sighs> มีแต่เพิ่นมาก็สิเพิ่นก็สิเซ็ตสีเซ็ตหยังออกจากลูกแก้วเนาะลูกแก้วเพิ่นเนาะมาก็ให้เพิ่นเก็บสีเก็บหยังนี่คันมันแดดอีหล่าไข่ว่ากระตูเด้อลูกเด้ออ่ะเห็นบ่แม่นยังอันนี้
จีวันตี
อ้าวอ่ะคือบ่นบมือเอาลูก
ขอขอบคุณต่อคุณเด้อแม่บุญ
อืม
ที่เอาคจีให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้แม่บุญรวยให้หนาได้บุญมาทำได้ขอให้รวยเท่าวันเท่าเลยขอให้บุญอายุมันยืนเด้อสา
เนี่ยแม่บุตรบอกให้เฮ็ดงามๆเวลานบมือน่ะเฮ็ดใหม่เด้อสาธุค่อยๆอืมบ่ให้เฮ็ดไวเวลาสบายดีก็สบายดีงามๆเอาเอาเอาหอยไว้รถโลแม่บุญสิซ่อมใหม่อีกบ่แม่นว่าให้เฮ็ดแต่นำแม่บุญได้หอยไว้ใส่กระตาไว้อ่าอ่าลองเวลาเห็นคนมาอ่ะยกมือ
ธุ
สบายดีอ่ะเฮ็ดไหม
สบายด
นี่จังีซั่นล่ะเอาซ้อมอีกหนึ่งสองสามเฮ็ดงามๆ
สบายดี
อืมขอบใจเด้ออ่ะลองนบมืองามๆนี่เวลาเจ้าเห็นผู้ใหญ่เพิ่นมาเจ้าก็ยกมือขึ้นสบายดีก้มหัวลงนำเด้ออ่ะลองมาอีก
ใจเด้อ สบายดี
<laughs> ขาส่งนะคือขาต่ำขาสูงค่ะดึงล่องข้างนะเป็นยังอะนะเออเอออะลองเห็นยังแบบนั้นอะนะเออจังซั่นล่ะ
ยามันเปียก
อืมบัดลงตารางจังเอาลงนี่
มันร้อน
เอออีหล่าต้องเฮ็ดงามๆเวลามันยกมือสบายดีอะลองมาอีก
สบายดีสบายด
อืมเห็นบ่
ี ใจเด้อ
นี่เจ้าต้องเฮ็ดงามๆเห็นบ่น้องต้นข้าวยกมือขึ้นสบายดีน้องต้นข้าวเฮ็ดเจ้าต้องเฮ็ดงามๆเด้ออีหล่าเด้อมันสิได้น่าฮักเด้อเวลาเจ้าไปฮอดโรงเรียนเจ้าเฮ็ดแนวใด
สบายดีเอื่อยคู่ขอบใจเอื่อยคู่
แบบนี้บ่
เออ
ต้องสิเวลาสบายดีเราต้องก้มหัวลงนำ
หาสิโตเริ่มเมื่อนะคู่เนาะหลานขอตัวเมื่อกันเด้อแล้วก็เออเมื่อ
เออว่าซะ <laughs>
โดย
นี่ต้องดูแล้วเนาะอืมพี่เบิ่งมาเบิ่งในอีกกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูสีนี่อืมพี่เพิ่นมาเพิ่นต้องมาเก็บสีเพิ่นก็ต้องมีฟอยล์ฟอยล์พี่น้องเอ้ยนี่อืมไปเก็บสีเห็นบ่ว้าพี่นะมาหาลูกสาวอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่เพิ่นบ่ได้ลงเลาะหรอกทั้งลมมันเปียกพี่น้องไปทางในเฮือนเพิ่น
เอามาโน
หึ
มาเป็นมันยาของพี่ได้ไหม
อ่ะลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูอ่ะเดี๋ยวฮะเอาไม้เด้ออ่ะพี่มาทางพี่อ่ะลองเด้อเต้นนำเด้ออ่ะหนึ่งสองสาม
เอามาน้องมาเป็นมันยาของพี่ได้ไหมพี่บาขึ้นรถไฟโยโยโยพี่บาขึ้นรถไฟไล่ไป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 น้องโบจบ
เท่านั้นแหละ <laughs> อืมเป็นเท่านี้บ่
แล้วเพลงก็มีอีกไหน
เพลงหยัง
เต้นเพลงเนี่ยชื่อนะ
อ่ะลองเบิ่งออกมาลองมาเฮ็ดอยู่แจ้งๆนี่อ่ะลองเบิ่ง
มองกันนะที่เสื้อเขียวมองกันนะเฮ้เฮ้เฮ้
เอาเอาประตูก็ได้
น้องอย่าเห็นเขาอ่าลูกคนไทยเห็นสิ
เฮ็ดได้
มึงอะเห็นสิมึง
เออเอาเพิ่นเฮ็ดแนวใดอ่ะ
เพิ่นเห็นสิมองกันนะ
อืม อีหล่าเฮ็ดเป็นบ่ซะ
เสื้อที่มองกันนะเฮ้เฮ้เฮ้
อ่ะเจ้าก็เฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งแหละมองนานๆ
มองกันนะที่เสื้อที่มองกันนะเฮ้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 
แปลว่าหยังอันนี้
แต่ว่างั้นนะ
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆแบบนี้บ่
เลย
เพลงนี้บ่
เลย
อ่าผู้มาอีกแล้วผู้นะ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วฝนตกมาอีกแล
ฝนเทล้งมาเทลงมา
ว ให้หน้าตู้หง
ส่งหน้าตัวหงหน้าตัวหง
อ่า
ให้ส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียก ให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก จำเพลงผู้สอนตอนเรียนอาตุมันขี้ไก่โป
เพลงหยัง
เต้นเต้นโจให้มันพ้นช่วยกันฝนเทลงมา
อืมเขียนได้จักโตแล้วเขียนหนังสือนะ
หลายโตละ
หื
ครูพาเฮ็ด ครูพาเฮียนสมัยน้องไอเดียเฮียนสม
จักแล้วบ่ตัวกอตัวคอก็ได้
จักเลย
จักแล้ว
น้องไอเดียอ่านให้ฟังตัวกอตัวคอตัวงอตัวจอ
อืม อืมไว้
ตัวจอไปสอเสือบอก
เอ้าเจ้าเป็นเข้าโรงเรียนเจ้าก็มาสอนแม่บุญแหละ อืม
ก็ไก่ก็หอนเฮือนอยู่
อืมโดยแม่บุญมามื้อนี้ก็มาว่าสิมาเอาอันนั่นให้เจ้าแหละเลือกแล้วบ่สีน่ะมักสีใด คือแม่บุญเว้าเนาะ เอาลายสีฟ้าเนาะสีน้ำเงินมันจั่งบ่เปื้อนเนาะ
เลย กะโลไปสีน้ำเงินบอก
โดยลายขาวเป็นสีน้ำเงินเอาลายดอกไม้เนาะ
อ๋อเอ้ย
หึ
เบิ่งคุ้นๆคือสีงามเลย
คือสิงามงามและสมกับเด็กน้อยหั้นแหละเอาสี
ถ้าถ้าเพิ่นเอามาให้น้องไอเดียสิเบิ่งก่อน
สิเบิ่งบัดแล้วจั่งเบิ่งบัดมาก่อนเด้อ อันนี้แม่บุญมาบอกไว้ก่อน
เลย
มาถามเจ้าไว้ซะก่อนฝนตกมันเอามาบ่ได้
เลย เลย เลย
คือตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเนาะเตรียมพร้อมทุกอย่างเฮือนน้องไอเดียมีครบเบิด รอแต่สร้างเท่านั้น รอแต่สร้างมาเฮ็ด ถ้าสร้างเฮ็ดให้ก็ถือว่าแล้วเนาะอีหล่ะเนาะ ซั้นแม่บุญสิขอตัวไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยสบายด
โดียตั้งใจโรงเรียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิกลับซะก่อนบัดนี้
ถ้าบ่อยากนอนบ่
อยากนอนแล้วแม่บุญอยากนอนแม่บุญนอนบ่อิ่มแต่คืนวานนี่
หานอนแหละ
ลุกเฮ็ดพาข้าวแต่เช้าโพด ก็เลยนอนบ่เป็นตื่น มานำทางก็หลับมานำทาง
เอาเบิ่ง
ขี่รถหลับมานำทาง <laughs> อ่ะแม่บุญกลับแล้วอีหล่ะสบายดีลูก
โดยสบายดีบุญ
โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งบอกลูกสาวเนาะว่าสิมาเอากระเบื้องมาหยังหั้นแหละ ก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะฝากพ่อแม่พี่น้องลองเว้าเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อแม่บุญกับน้องไอเดีย
โดยเป็นกำลังใจให้นี่เด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อบ่ข้ามโฆษณา
โดยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของแม่บุญอยู่
ไปจนจบ
สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายด
สบายดีี